เนี่ยเอาอีกแล้วเราออกแนวลนอีกแล้ว เนี่ยเอาอีกแล้ว
พี่ใช้มือนะ
ฮัลโหล
ไอ้เธอไปล้างมือ
นี่มันเด็กอเมริกานี่หว่า อะไรเราออกแนวลนลานอะ จะแกล้งลูก
อะไร
ฮะ
อะไร
เราด้วยออกแนวลนลานนะ
ไหน
แล้วลูกมันจะรู้ได้ไงลูกมันไม่เห็นหรอกอยู่นู้น
มันเตรียมไว้ก่อน
ดูลูกมันไม่รู้เรื่อง เอา ไหน วาซาบิ
วาซาบิอยู่ไหนวะ
วาซาบิอยู่ไหน
กินปูอัด โคตรเด็ดอะยี่ห้อเนี้ยบอก วิปิด
คนให้ละลาย
เขย่า เฮ้ยมันออกมาวะ
ฮะ อันนี้ออกดิ โอ้ยขึ้นอ่ะ
มันต้องมัดก่อนแล้วค่อยเขย่านี่ไงมันมี
บีบีก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่น้ำเยอะไปปะเนี่ย
เอา
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก
เดี๋ยวมันดูดมันขึ้นไงน้ำน้อยไป
โอ้ย
ได้อยู่นะ
อูมามิเอาเขย่าเขย่าเขย่า
พอแล้วได้แล้ว
ไม่รู้ไหนเขาลองดูหน่อยดิ
มันทะลุออกมา
เดี๋ยวไม่รู้
เฮ้ยเขามีรอยสองอัน พกเรามาสอง
เอา อย่าหล่นดิพ่อกับแม่
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวมันขี้มันพักแล้ว เนี่ยดูนะ
ได้ปะ ได้เปล่า
ได้แต่ว่ามันเป็นเม็ด ขึ้นจมูกเลยดูกันนิดเดียว
พอยังอะ
มันต้องบี้บี้มันเป็นเม็ดอะ
มันก็ต้องเป็นเม็ดดิมันโดนน้ำอะ
ลองดิ เฮ้ย
มันเยอะเกินไป
เออนั่นแหละได้อย่างนั้นแหละเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน นี่ครับก็ฝึกนะครับ ในการควบคุมรถนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนักกว่าตัวเยอะครับแต่ก็ถือว่า ได้ประโยชน์นะครับได้แรงด้วยนะครับ
ฮะ เป็นอะไรนะ เอ้า อยากให้กินแล้วเป็นยังไง
จะเอาเร็วถ่ายรูปรอ
กินดีๆ มีพิรุธมีพิรุธ
มีพิรุธบ้าถ่ายไลฟ์อยู่
อะไรสดอยู่บอกเลย
สุดบ้า ยังไม่ปิดไลฟ์เลยบ้า
กันนี้ว่าที่เป่งเลย เอามากินมา
มีพิรุธ
ให้กินนิดเดียวไม่ได้
เปล่าครับน้องกันบอกไม่ได้นี่ครับ <laughs> บอกมีพิรุธ
เอามาแม่จะกินมาแม่จะให้ดูดให้หมดเพราะน้ำแข็งมันมีแค่นี้เดี๋ยวแช่ไว้น้ำแข็งละลายแล้วมันจืด
แม่ก็ฉลาดเกินนะลูกใครวะ
ส่งน้ำไม่กิน
อ่ะ มีพิรุธ บอกมีพิรุธ
มีพิรุธ ตรงไหนวะไม่ได้คิดจะทำอะไรมันเลยนะ
ระแวง
มันน่ะระแวงเกินไป มีพิรุธ
บอกมีพิรุธ
มีพิรุธ
มีพิรุธ เดี๋ยว อะไร เอาเร็ว
เฮ้ยมันจะเปิดฝาดูก่อนป่าวะ
เนี่ยเอาแบบจมลงไปในน้ำเลย
เดี๋ยวก่อนดีแกะยางก่อน ให้จะเป็นน้ำใจ
อ่ะมันมองอยู่
มันเริ่มรู้ตั้งแต่
ลนอ่ะเราอ่ะพ่อกับแม่ต้องลนอ่ะ
มันเริ่มรู้ตั้งแต่ มันเริ่มรู้ตั้งแต่
เร็วๆดิ
เดี๋ยวดิ ไปเอาแก้วนี้มาเอาน้ำแข็งมันเนี่ยมันเห็น หาฝาให้หน่อยดิ
มึงนี่มันชั้นเทพจริงๆ
อ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ะงั้นบอกพี่ๆอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe น้องกันด้วยนะครับ
ได้แล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ๊ยโอ๊ยขึ้นโอ๊ยปวดหัว โอ๊ยไม่ร้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ร้องไห้ทำไมลูก
ไม่ร้อง ไม่ร้องโอ๊ยกัน เอา
ลองดูดิ ดูดิ เอาไปทิ้ง